สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ skill ให้ใช้ให้หมดเลยนะครับ ตรงไหนจะทำอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะคอยบอกไว้นะครับ เก็บเหรียญกอง2แล้วใช้ skill 1ครั้งนะครับ เก็บหมีลุงอันแรกแล้วใช้ skill 1ครั้งครับ ใช้ skill 1ครั้งนะครับ หลังจากเก็บหมีลุงแล้ว เก็บหมีลุงอันสุดท้ายแล้วใช้ skill 1ครั้งครับ ใช้ skill 1ครั้งระหว่างติดลูกไฟนะครับ ใช้ skill ทิ้ง1ครั้ง พยายามอย่าให้ skill เต็ม2และเต็มหลอดฟ้านะครับ ใช้ skill ให้หมดได้เลยนะครับ ลงจาก bonus time แล้วให้ใช้ skill 1ครั้งนะครับ พอแปลงร่างแล้วนะครับ ให้ใช้ skill 1ครั้ง เข้าฉากใหม่แล้วให้ใช้ skill ที่เหลือ2ครั้งได้เลยครับ ให้ใช้ skill 1ครั้งนะครับ อย่าให้เต็มหลอด ให้ใช้ skill 1ครั้งครับ ให้ใช้ skill ให้หมดได้เลยนะครับ ปล่อยตรงนิดนึงแล้วกระโดด2จังหวะนะครับ แล้วก็ใช้ skill ทิ้ง1ครั้งนะครับ เลือดเหลือ2ใช้ skill 1ครั้ง พอเลือดเหลือ1ก็ให้ใช้ skill อีก1ครั้งนะครับ แล้วก็กระโดดยื้อ2จังหวะครับ เลือดเหลือ2ไป1ให้กระโดดใช้ skill 1ครั้งนะครับ ใช้ skill ให้หมดได้เลยนะครับ skill ใกล้จบกระโดด2จังหวะแล้วปล่อยนะครับ แล้วกระโดดยื้ออีก2จังหวะ cooldown ไข่ชุบใกล้หมดนะครับ กระโดดยื้อ2จังหวะครับ cooldown น้ำยาพุ่งใกล้หมดกระโดดยื้อ2จังหวะครับ เก็บเยลลี่หมีหมดนะครับ กระโดด1จังหวะ pattern นี้นะครับ เก็บเยลลี่หมดกระโดด2จังหวะแบบย้อย ลงแท่นแล้วรีบกระโดด2จังหวะต่อเลยนะครับ skill ใกล้จบกระโดด2จังหวะแล้วปล่อยแล้วกระโดดยื้ออีก2จังหวะนะครับ น้ำยาพุ่งใกล้หมดกระโดดยื้อ2จังหวะครับ